ฉันขอร้องนะ เธออยู่นี่ไม่ได้จริงๆ
เข้ามาทำอะไรกัน
เออ เสีย แพทก็ตามหาเสียทั้งวันเลยนะแต่ คือ แพทก็ เคาะประตูแล้วแต่ว่าเห็นเงียบก็เลยเข้ามาดูเพราะว่าเป็นห่วงใช่ไหมหนูนาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ห้องทำงานผม ห้ามใครเข้ามาทั้งนั้น
ขอโทษนะคะ
ยังไปไม่ได้
เออจริงๆแล้วอ่ะแพทตั้งใจจะชวนเสียไปทานข้าวเที่ยงด้วยกันเฉยๆที่เสียเคยชวนแพทตอนนั้นไงจำได้เปล่าเอ่ย
จริงๆมีคนทานข้าวด้วยตอนเที่ยงก็ดีเหมือนกัน
ช่วงช่วงนี้เสียเหงาแล้วคะ
เครียดนิดหน่อย อยากช่วยเสียคลายเครียดไหม
ไปทานข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ
เธอชื่อหนูนาใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
ไปทานข้าวด้วยกันสิ
อ๋อจะเสียค่ะคือ <laughs> ยายหนูนามันไม่น่ารู้จักหรอกค่ะ แพทอยู่กับมันทั้งวันนะมันน่าเบื่อจะตายอ่ะ <laughs>
ใช่ค่ะไปไปทานกันสองคนดีกว่านะคะ
ไปด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวไปรถผม
โอ้ สวยจังเลยอะค่ะ
เธอชอบรถเหรอ บ้านเสียมีหลายคันเลยนะ
โอ้ยแต่คันนี้สวยมากเลยค่ะน่าจะแพงมากเลยอะ เอาเงินจากไหนมาซื้ออะคะขายยาปะเนี่ย <laughs> พูดเล่นอะ
ก็เงินลงละครนี่แหละ ไปไปกันดีกว่า เดี๋ยวนี้เสี่ยจะพาไปกินร้านประจำของเสี่ย รับประกันเรื่องรสชาติ
อ่าเออแพทขอราคาแบบไม่แพงมากนะคะเสียคือพอดีแพทบอจีอ่ะ
เสี่ยชวนมาขนาดนี้เนี่ยเสี่ยไม่ยอมให้จ่ายเองหรอก
ค่ะ ยินดีค่ะ โทษนะคะ สวัสดีค่ะแพทริเชียเองค่ะรับสายค่ะ
ฮัลโหลขอสายพี่ปราบหน่อยครับ
ก็ใช่ค่ะฉันเองค่ะ
นี่ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะผมต้องการคุยกับพี่เขาจริงๆ
ก็บอกแล้วไงคุยอยู่ไงคะ
นี่คุณ ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครแต่คุณกำลังทำผิดข้อหาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
ไอ อ๋อ <laughs> เพื่อนฉันเองค่ะสนิทกันสนิท